โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย เสียชีวิตอีก สี่สิบเอ็ด ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสม ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สองล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิตเพิ่ม สี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นสองพันแปดร้อยเก้า ราย หายป่วยเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบ ราย